สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเตยอีกเช่นเคยนะคะ กับ ThaiDBA กับเจ้าตัว MySQL นะคะ ค่ะ และใน อี พี นี้นะคะ ก็เป็น อี พี ที่ใกล้จะสุดท้ายแล้วนะคะ กับการใช้คำสั่งตัว MySQL นะคะ ใน อี พี นี้เตยก็จะมาสอนการใช้คำสั่ง VIEW นะคะ คำสั่ง VIEW มีไว้ใช้ทำอะไร มีไว้ใช้ในการดูข้อมูล ก็คือเหมือนมันเป็นการเจนตารางหนึ่งขึ้นมา แต่เป็นตารางที่แบบไม่มีค่า ไม่ ไม่ได้เก็บอยู่ในฐานข้อมูล แต่เจนขึ้นมาแสดงให้เราดูว่าสิ่งที่เราต้องการแสดงมีอะไรบ้างประมาณนี้นะคะ อย่างเช่น อย่างแรกเลยคือเตยจะลองเจนข้อมูลในตัว เอ่อ ฐานข้อมูลในตาราง username นะคะ เตยก็จะพามาดูก่อนว่าในตาราง username มีอะไรบ้าง ก็คือในตาราง username เนี่ย มันจะมี ไอ ดี name first name last name gender แล้วก็ faculty name ใช่ไหมคะ การใช้คำสั่ง VIEW ก็ง่ายมากเลย ในบรรทัดต่อมานะคะ บรรทัดนี้ การใช้คำสั่ง VIEW ก็คือใช้คำสั่ง create ตามด้วยชื่อที่เราจะ create ขึ้นมาก็คือเหมือนเป็นชื่อตาราง ตารางใหม่ที่เรา create นั่นเองค่ะ พอใส่ชื่อตารางเสร็จแล้วก็ตามด้วยคำสั่ง as set แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการให้โชว์ ในที่นี้เตยจะให้โชว์แค่ first name กับ gender จากตาราง username นะคะ ก็พิมพ์คำสั่งไปเลย พอใส่คำสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในที่นี้ของเตยที่มันขึ้นสีแดงเพราะว่าเตยได้ลอง test ไปแล้วทีหนึ่งนะคะ ถ้าเราได้ test ไปแล้วทีนึงก็คือมันก็จะ gen ตัวเดิมซ้ำไม่ได้นะคะ เราก็จะต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ อย่างเช่น เตยจะเปลี่ยนเป็น create เป็นชื่อ account member ธรรมดาแค่นี้พอ แค่นี้พอนะคะ แล้วก็ gen เลย เห็นไหมคะ ก็ขึ้นสีเขียวและเรียบร้อย ทีนี้เรามาดูกันก็คือ select ข้อมูลออกมาดูว่าเราได้ตามที่เรา gen ขึ้นมาใหม่หรือเปล่า เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้แค่ตัวคอลัมน์ first name กับ gender ของตัวตาราง username มานะคะ ทีนี้เราลองมา เอ่อ เราลองมาดูกันบ้างว่าถ้าเราจะโชว์ตัว เอ่อ ถ้าเราจะโชว์แบบใช้คำสั่ง VIEW โชว์ยังไงนะคะ ก็คำสั่งตามนี้เลยค่ะ show create VIEW ก็คือโชว์สิ่งที่เรา gen ไว้เมื่อตะกี้นี้นะคะ ว่ามันออกอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ มันก็จะออกมาว่าสิ่งที่เรา create ขึ้นมานะคะ ก็คือจะเป็นตาราง ตารางที่ชื่อว่า account name โดยพอ VIEW ดูนะคะ เราก็จะเห็นเป็นรูปร่างแบบนี้เลย ว่าเรา gen ตารางขึ้นมาใหม่ โดยใช้คำสั่ง create ตัว VIEW เนี่ย โดย character เนี่ยจะมี จะมีสถานะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ในเมื่อ week ที่แล้วที่เตยได้สอนการใช้ inner join การจอยในหลาย ๆ รูปแบบไป เตยจะลองเอาคำสั่ง VIEW เนี่ยมาผสมผสานกับคำสั่ง inner join ให้ทุกคนดูนะคะ เราก็จะเขียนคำสั่งแบบนี้เลยค่ะ ก็คือ create view แล้วตัวที่เตยจะ create เนี่ยเป็นตาราง category new ตารางเนี่ยจะประกอบไปด้วยชื่อเรื่องของหนังแล้วก็รูปแบบหนังว่าหนังเป็นแนวแบบไหนนะคะ แล้วก็อีกตารางหนึ่งคือตาราง movie ตาราง movie ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มของหนังกับชื่อเรื่องของหนังนะคะ เราจะจอยสองตารางนี้เข้าหากัน โดยใช้คำสั่ง create view นะคะ การเขียนคำสั่งก็ง่ายมากเลย เขียนเริ่มต้นด้วยคำว่า create view ตามด้วย ตัวนี้จะเป็นชื่อตารางที่เราจะ create ขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า as select นะคะ แล้วเราก็ดูว่าเราต้องการจะ select อะไรออกมาดูบ้าง ในที่นี้เตยต้องการจะ select name movie กับ group movie ที่ได้จากตาราง movie นะคะ ส่วน title กับ category เนี่ย เราจะเอามาจากตาราง create new ก็คือตารางอีกตารางหนึ่งนั่นเองค่ะ โดยอิงจากตัว create ตาราง category new นั่นเองค่ะ โดยเราจะให้เป็นชื่อสั้นๆว่า เอ็ม อาร์ จะเป็นตารางของ category new ส่วน เอ็ม บี จะเป็นตารางของ movie นะคะ ทีนี้เราอิงจากตัว category new แล้ว เราก็ต้องทำการจอยกัน โดยใช้คำสั่ง inner join เราก็จะ inner join ตาราง movie เข้ามา โดยอิงจากอะไร อิงจากตัว movie ไอ ดี ที่ตรงกัน ก็คือ movie ไอ ดี ของตาราง category ต้องตรงกับ movie ไอ ดี ของตาราง movie นะ เราถึงจะแสดงค่าออกมานั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็กดรันคำสั่งเลย ทีนี้การรันคำสั่งเนี่ย ของเตยก็ได้ทดลองการรันคำสั่งนี้ไปแล้วเช่นกัน ก็เลยทำให้ตัวข้อมูลเนี่ยมันรันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเตยจะเติม underscore v เข้าไป เพื่อที่จะได้ทำให้เพื่อนๆดูว่าคำสั่งเนี่ยมันใช้แล้วมันสำเร็จนะ พอเพื่อนๆเอาไปทำตามก็จะได้ไม่เข้าใจผิดว่าที่เตยทำมันผิดพลาดนะคะ แบบนี้เลย พอเรา create เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ลองเลือกเอ่อเรียกตารางนั้นออกมาดูนะคะ ก็คือ select star from ตามด้วยชื่อตารางที่เราได้ create view เมื่อตะกี้นี้นะคะ แบบนี้เลย ปึ้ง เสร็จเรียบร้อย มันก็จะโชว์ชื่อของหนัง หมวดหมู่ของหนัง แล้วก็ชื่อของ ละครในตาราง Category แล้วก็รูปแบบของเอ่อรูปแบบของตัวละครนะคะว่ามันเป็นรูปแบบไหนก็คือมันจะแสดงชื่อเรื่องว่าโรบินสันเนี่ยในตาราง Movie จะจัดอยู่ในกลุ่มของ Fiction นะคะ โดยในเรื่องนี้มันไปตรงกับตัวหนังของ Assassin's Creed ในตาราง Category ที่อยู่ในหมวดหมู่ Animation นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นเหมือน ไอ ดี เดียวกันประมาณนี้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมกับตัวคำสั่ง VIEW เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะว่าถ้าเราอยากจะ VIEW ข้อมูลออกมาดูโดยที่ถ้าข้อมูลเราเยอะมากๆ แล้วเราอยากจะ VIEW ตาราง สอง ตารางเข้าหากันหรือ สาม ตารางก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย ถ้า สาม ตารางเราก็เพิ่ม inner join เข้ามาอีกบรรทัดหนึ่ง แต่ที่สำคัญเลยเพื่อนๆต้องดูด้วยว่าตัวคำสั่งที่เราใช้แทนอย่างเช่น เอ็ม บี เอ็ม อาร์ อะไรแบบนี้นะคะ ต้องตรงกันด้วย เหมือนถ้า เอ็ม บี ในตาราง Movie เราก็ต้องเป็น เอ็ม บี ให้หมด หรือ เอ็ม อาร์ ในตาราง Category เราก็ต้องเป็น เอ็ม อาร์ ในตาราง Category ให้หมด หรือตัวเอ่อคำสั่งอื่นๆที่เราจะเพิ่มเข้ามา เราก็จะต้องให้มันเป็นหมวดหมู่เดียวกัน ไม่อย่างนั้นการสร้างตารางของเราก็จะไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามมารับฟังรับชมกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ ThaiDBA ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ